สวัสดีครับพี่น้องพบพ่อกับอุปชาแนลอีสานบุกเบิกครับตอนนี้ เมื่อวานนี่ จากไอ อี พี ที่แล้วครับ ตึกแหบัดนี้เขาเอามาสิไปเซ็ตสู้พี่น้องกิน บุญเดือนสี่ครับบุญ
ไปไปซ่องถอดถอดลูกดึงขาทงกัน
มามาเอาตังเอาเอง
ดึงขาทงกัน
บุญเดือนสี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งกันนะป่าที่เขาขังไว้เขามาเบิ้งครับเบิ้งอยู่ในเข่งซะก่อน
ตัวไม่แปะอยู่เกินไป
นี่ครับเบิ้งอยู่ในเข่งซะก่อนนะพี่น้องครับ ปาดพระยแหล่พระเอกช่อง
นี่ตัวปลาพี่น้อง
นี่ตัวป่าครับ เบ
อันตัวแหล่อันนั้นตัวแหล่นี่
ย
เพื่อนเพื่อน
ตัวปลา
แก้มขางโลโลได้พี่น้องอันนี้อันนี้
นี่ปลาเขาอยู่บ้างนะฮะ
น้องๆลูกๆเพื่อนครับ น้องลงเมื่อวานอีพีที่แล้วแหละครับตักขึ้นมาเพราะว่าสิเฮ็ดให้สู้พี่น้องกินทำบุญใหญ่ครับมื้อนี้
จะได้ปลาข้าวนั่นบ่
แม่นสิได้ปลาข้าวแล้ว
เอานิดหน่อยไปเลย
ฮะ ปล่อยบ่เสียง โอเคโอเค
ไปแล้วโอ้ยจับขึ้นเลย
เอาภาพบรรยากาศครับ
ไม่ต้อง จับเอาเลย
เดี๋ยวนี้ทีมงานใน
จับอีกเด้อ
อยากเอาตาปาน
ทีมงานโดโดวัดที่บ้านแหนว่ามันขึงเสียก ตอนนี้กำลังจับป่าอยู่ครับนี่
แกก็ถือหอดป่าวัด
บ้านแตกๆมาถึงฮอดป่าครับเพิ่นว่าเอาภาพบรรยากาศครับมื้อนี้มีบุญ มีบุญเดือนสี่บุญพระเวทที่ทำการอุปชาแนลสองร้อยเก้าสิบหมู่ที่หนึ่งครับ
จับปลาไหนซอยบากไกโล
ตำบลคานาดีอำเภอมะทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับตอนนี้ เอาปลาขึ้นในสู้พี่น้องป้องปลายได้กินครับการทำบุญครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องภาพบรรยากาศ อันนี้อันนี้อันนี้พี่พี่จุ่มแห อันถิ่มลงซื่อๆก็ถือครับเดี๋ยวนี้ อันนั้นเฟียม เฟียมมันเฟียมหวิง วานซ้ำหวิงก็ถือคือกันเอาครับภาพบรรยากาศครับนี่ครับ
ไม่เหลือสองไร
นี่คือปลา
เห็นบ่น่ะ
ว่านแตกสองไรก็ถือพ่อ้ตัว
โอ พี่น้องครับภาพบรรยากาศนี่เอาไปขึ้นสู่พี่น้องป้องปลาย
ก็ไปเอียงขวาก็อยู่
อยู่ที่หน้าพยายามการเกษตรครับ อยากได้บักพริกผักไผ่บักท่านบักม่วง
มีนอนจัน
บักโม่บักแตงมาหาเพิ่นได้ครับตอนนี้อันนี้เพิ่นเอาปลาขึ้นสู่พี่น้องกินทำบุญบ้านครับภาพบรรยากาศบ้านถือไปไทยพี่น้องเบิ่งอีกตั้งหากครับนี่มาเอาปลาสู่พี่น้องกินแล้วก็บุญเดือนสี่บุญพระเบียดครับ
เป็นวันจันทร์น้องไอ้ดู
ปาดปาดเบิ่งพี่น้อง ปลาสวยๆงามๆ
ปลาสดๆ
บ่ขายบ่ขายบ่แจกผู้ใดอยากมาเลยครับนี่
แลกอย่างเดียว
ให้อยากมาได้เมื่อนี้กำลังเอาปลาขึ้น
แมนครับมื้อนี้ทำบุญครับทำบุญใหญ่ครับที่ทำการอู่พุทธชาแนลครับ
สิบโมงสามสิบห้าอย่างนี้เพื่อนช่วงเพื่อจับปลาขึ้นนี่
แมนครับ บ่แจกบ่ขายใครอยากออกมาเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ
มาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้พ่อเดี๋ยวนี้
แมนมาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้พ่อเดี๋ยวนี้
สดสด
นี่ก็รีบๆแล้ว
นี่พระเอกช่องแล้วก็ลูกๆครับนี่พากันเอาปลาขึ้นเลี้ยงพี่น้องบุญเดือนสี่ครับเดี๋ยวนี้แล้วก็ขึ้นบ้านไม้เพิ่นภาพบรรยากาศบ้านไม้เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งตะหน้าต่างรถนี่
เอาไว้นี่เนาะเป็นว่าเอาเนาะ
เอาไว้ตะกี้ก็ได้ เออเอาไว้รถ ปลาพี่น้องเบิ่งปลาครับปลาสวยๆงามๆ
เห็น
บ่เอาอีหยังอีกบาดนี่
อืมไม่หนู
ใช่ล่ะ
อันนี้
โอ้อันอันทางนั้นนั่นแฟนเขาครับอุปคือใช่เอาอีสานบุกเบิกพ่อเยโน่เกี่ยวหญ้าให้งัว
เฮ็ดมือคือเนี่ยผมก็เที่ยงกัน
ให้ควาย
ยกมือเนาะ
เอาเอามามาเอาป่าพี่น้องมามากินน้ำกัน ป่ามีแตะแก้มข่างละโลเดี๋ยวนี้ครับ ตัวเดียวนี่กินเบิดบ้าน
เอออัด ป่าตัวข้างงามเท่านั้นนะ
ใช่ล่ะ
นั่น
อันช่วงนั้นลูกมันดอก
บ่นั่นแม่นตัวนั้นน่ะ
พี่พี่
โอ้พี่บอกโอ้ป่าป่า
พี่ของแท้
จาระเม็ด
ใส่
อะไรของแท้
จับเบิ่งกันนะ
เอาพี่น้องเมื่อกันนะของแท้
พี่พี่พี่ของแท้กำลังจะขึ้น
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ของแท้กำลังที่ขึ้นพี่น้องครับตึกไปแต่เมื่อวานนี่ อี พี อี พี แรกคือได้ปลาข้าวลาบปลาข้าว
ปลาอย่างตัวใหญ่ที่ปลาปลาบึกบ่ปลาบึกบ่
ปลาข้าวอันนี้ ปลาบึกปลาบึกเข้าไปแล้ว
ปลาบึกเอาไปปล่อยหนองไง
อืม
ก็มีโครงการลงอยู่บ้าน
เบิ้งเบิ้ง อันเสียด้วยเพิ่นนี่มาดอกครับนั่นเบ้ยแม่นยังเลยนี่
ปลา ปลา
ปลาแก้มขางแล้วลูก
ยกว่าพี่มันจะลกทกน้ำ
เออแม่นอยู่ป่ามันเป็นจังซี่
อันนี้ปลานอกว่าฮะ
โอ้ยพี่น้องครับ
ปลานอกว่าปลาในเนาะ
บ่ป่าไหน
โอ้
แม่นป่าในเข่ง
ว่าว่าปลานอกปลาใน
เออตะเพียน
เฮ้ยเฮ้ย
บอกว่ายกขึ้นมาพี่
ปลา
ยกขึ้นมา
ตะเพียนอีศบจระเม็ด
หนึ่งสอง จะสองเม็ดหมดแล้ว
เออปลานิลครับ เอาครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเราชมเดี๋ยวนี้ครับ
จะละสองเม็ดบ่มีวะ
ขอจังหน่อยนะอัด
ไปภาพบรรยากาศ
โอ้เฮ้ยไปทั้งโคกไปทั้งโคก
ภาพบรรยากาศเอาหามครับได้หาม ตึกเมื่อวานนี่ครับหนองนี่แหละหนองละ บัตรละสองพันห้าจุด
เอาให้เดี๋ยวบ่ทันเนาแล้ว
ได้ปลาข้าวแล้ว
น้ำใส่หัน
เอาไหมได้ปลาข้าวแล้วแล้วก็ได้ปลาอีสบได้ปลา
ปลาบึก ปลาบึก
ปลาบึก
สิบตัว
ปลาเบอบึกสิบตัวครับปลาบึกสิบตัว
นี่เรา สามโลพี่น้องสามโลกลัวบุญซี
สามลูกวัวป่ะนี่
แม่น
ปลาบุญเดซี่ครับ
พุ่นแล้วเก็บเก็บตัวบ้านปักโคกรามพุ่นแล้วโอ้
สาระ
เอาครับ
สาระแสบบ่มี
ภาพบรรยากาศคือเอาขึ้นบ้านใหม่แล้วก็บุญเดือนซี่พร้อมพูดลูกๆเพิ่นพากันหามไปครับ พีพีวัดที่ บ้านแหว่ามันครึ่งเสียก กับฟิล์มสวิง ไปครับเอาเด้อ เอาลากขึ้นไป แหล่สองร้อยไร นี่คือภาพบรรยากาศครับ ที่ขึ้นบ้านใหม่พ่อใหญ่สอสัญญามการเกษตรอยากได้หยังทักได้ครับนี่บักโม่บักแตงกล้วยใบตองเป็นตัน นี่ครับนี่
ตอนนี้ปลูกมันอยู่
ตอนนี้ปลูกมันขอบคุณพี่น้องครับตอนนี้ จะไปแล้วครับนี่เพื่อน โอ้ยกล้อโอ้
ค่อยค่อยค่อย
โอ้ยหาตัวเองเนาะภาพบรรยากาศครับพี่น้อง
ค่อยค่อย
ขึ้นบ้านใหม่ครับที่ทำการอุปกิจแนลครับ ยกล้อไปเออ ยกล้อครับตอนนี้โอเค โอ้ขึ้นบ้านใหม่ครับทำบุญครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับนี่คือภาพบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่ของ ที่ทำการอุปกิจแนลครับ แล้วก็ของพ่อใหญ่สอสัญญามการเกษตรบักพริกผักพายมีเบิดครับตอนนี้ อันนี้บ้านใหม่ครับ ช่างมาตรฐานครับเดี๋ยวนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจอุปกิจแนลมาตลอดครับพ่อใหญ่แหละเว้ากับพี่น้องกันแหละติดตามเนี่ยเด้อครับ กลางเต้นที่ขึ้นบ้านใหม่ครับเดี๋ยวนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมอุปกิจแนลสำหรับคลิปนี้มีเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ